สวัสดีค่ะ จะพาเดินไปดูเห็ดถั่ว วันนี้ออกสาย พอออกมาแปลกใจมีรถขายอาหารเช้า อยู่ตรงหัวมุมหน้าอพาร์ตเมนต์ค่ะ แล้วก็ พอ มองไปตรงนั้น พอมองไปตรงด้านนั้นนะคะ เนี่ย มันก็จะมีเต็นท์ไปดูที่ว่าเขาทำอะไรเนี่ยลานเห็ดแล้วค่ะ โอ้ ยังเล็กอยู่ ยังเล็กๆเนี่ย อากาศเย็น เห็ดก็ โตช้า เก็บดอกที่คนมาเดินเตะ ให้เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ขออภัยอีกครั้งหนึ่ง ที่ ภาพมันสั่นมาก คืนนี้อุณหภูมิกลางคืนนะคะประมาณสามสิบ ปกติบางแห่ง จะเป็นน้ำแข็ง แต่ไม่รู้ว่า เห็ดกลุ่มนี้ จะปลอดภัยไหมคงปลอดภัยค่ะ อุ๊ยโอ้ ดอกเล็กๆขึ้นมาอีกเยอะเหมือนปีที่แล้วค่ะปีที่แล้ววันนี้นะที่ ที่โชว์มา เวลาครบปีนะคะโอ้ยดูสิ วิดีโอหรือภาพถ่ายจะโชว์มาค่ะ วันนี้ของปีที่แล้วมาเจอเห็ดถั่วที่กำลัง ดัน ดันดินขึ้นมาค่ะเยอะมากเลย ดูกอเนี้ย เนี่ยค่ะ เยอะมากเลย จะยังไม่เก็บ เยอะมากโอ้ยดูสิไม่เก็บแล้วนะคะ สามวันแล้วนะเนี่ยยังไม่โตเพราะอากาศเย็นนั่นแหละค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ เก็บซะ ดีกับปล่อยให้เป็นน้ำแข็ง ถ้ามีใบไม้มาคลุมเอาไว้คืนนี้ เห็ดไม่เป็นน้ำแข็งค่ะ โอ้ ดอกหลุดอีกแล้ว เนี่ย โอ้โห แข็งโป๊กเลยค่ะ อืม นี่ดอกนี้ เอาไว้ให้เป็นเชื้อสัก นี่ โอ้ ตรงนี้ก็เยอะนะเนี่ย นู่นนะคะ หลายดอกเลย แล้วตรงนี้ก็กำลังจะ โผล่ขึ้นมาอีก อืม ดูตรงนี้ ยังไม่ขึ้นมาค่ะ เนี่ยถ้ามีใบไม้คลุมอยู่แบบเนี้ย ต่อให้เป็นฝนน้ำแข็ง เห็ดก็ ก็ไม่เป็นน้ำแข็งค่ะ ไม่มีแล้วตรงเนี้ย ดำไหม ดูก่อน ถ้าดอกดำ ไม่ดำ นี่ นี่ ขาใหญ่ ตรงเนี้ยเป็นเห็ดดอกใหญ่ จุดเดิมๆ ก็กลับมา ดอกใหญ่ เนี่ยค่ะ นี่ นี่ก็เอาไว้ นี่ <laughs> เก็บ เก็บ อ๋อ นี่ไง นี่ เนอะ ดอกเล็กๆ เอ้า ไม่โดนดอกนี่ น่ะ ดึงดอกเล็กขึ้นมา อันนี้คุมไว้ รอดอยู่ รอด รอดแน่นอน เพราะว่าใบไม้คลุม ตรงจุดอื่นยังไม่โผล่ไม่ ไม่เห็นดอกเห็ดค่ะ สูงสูงเนี่ย ใช่เห็ดไหม อาจจะใช่ค่ะ โอ้ย ดอกนี้หล่น ไม่เห็น เนี่ย นอกนั้นเหลือแต่ดอกเล็กๆ เอาไว้มะรืนนี้ค่ะ จะพามาอีกที ช่วงนี้เห็ดโตช้า นี่ก็ยังไม่ ยังไม่เห็น ปล่อยไว้แบบนี้แหละ ปลอดภัยใบไม้ ช่วยป้องกันความ ความเย็นจากฝนน้ำแข็ง เดินดูสามรอบแล้วค่ะ ไม่มีแล้ว อุ้ย ตรงนี้มีเห็ดค่ะ เห็ดอะไรเนี่ย เยอะด้วยนะ มีดอกตูม แล้วก็มีดอกบาน ดอกบานดอกเท่าจานเลยค่ะ อุ้ย อยู่ตรงนี้อีก โอ้โห เยอะมากเลยค่ะเนี่ย ว้าย อุ้ย ตรงนี้เห็ดพวกนี้เกิดได้ เห็ดฟางก็ต้องเกิดได้ค่ะ นู่นน่ะ อยู่ในซอกตรงนั้นอีกนะคะ ที่เป็นสีเนื้อน่ะ ไหนลองเดินดูต่อสิ อาจจะมีอีกค่ะ อ๋อ ตรงนี้ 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 โอ้โห ตรงนี้อีก เนี่ยค่ะ นั่นน่ะ นี่ไง นี่ค่ะ โอ้ เป็นเห็ดกินได้หรือเปล่าเนาะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะ นู่นน่ะ อยู่ตรงนี้อีกนั่นน่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง อืม โอ้ อยู่ตรงซอกนั่นอีกค่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ สีเนื้อเนื้อนะคะ นู่นน่ะ นี่ อุ้ย นี่อีก นู่นน่ะ แล้วก็อยู่ในซอกนั้นอีกค่ะ หลายดอกเลยนะนั่นน่ะ จะเดินไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ กอใหญ่ ดูแล้วน่าจะเป็นเห็ด น่าจะเป็นเห็ดมีพิษ โอ้โห กิ่งไม้เข้าตา เดี๋ยวก่อนนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ยอด ยอดหญ้า เนี่ยค่ะ ดอกหญ้าเนี้ย มันเข้าตาเมื่อกี้ มีอีกไหมตรงนี้ นั่นนะคะ นั่นน่ะ นั่นสิ นั่นน่ะ ดอกเห็ด เยอะมาก เยอะมากๆเลย อุ้ย เห็ดเยอะ ตรงนี้อีก นั่นน่ะ ปีที่แล้วไม่มีนะคะ เพิ่งจะมีปีนี้ ตรงนั้นใช่หรือเปล่า ใช่ ตรงนี้ทำไมไม่มีเห็ดถั่วนะ ส่วนใบเนี้ยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเจออย่าลืมเก็บไปแขวนไว้ที่บ้าน หอมมากยิ่งขยี้ยิ่งหอม เม็ดยิ่งหอมนะ ตรงนั้นก็มีนะ เห็ด เนี่ย นั่นน่ะ น่ะ เห็ด กองถ่ายโฆษณา เดี๋ยวจะให้ดูกองถ่ายโฆษณานะคะ มีตำรวจด้วยสองคน นู่นค่ะ กองถ่ายโฆษณา นั่นแหละค่ะ มันซูมให้ไม่ได้เพราะมือถือถุงหนักมาก กองถ่ายโฆษณา ตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ โห ดอกหญ้านี่เข้าตาค่ะ จะขึ้นไปดู โอ้โหเนี่ย เฮ้ย ดอกเหมือนดอกเล็กๆ เท่านี้ก่อนนะคะ ดอกหญ้าเข้าตาค่ะ